สวัสดีครับผมบีทำไปเรื่อยๆสวัสดีตอนเช้านะครับวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับเพื่อนๆ ก็ฝนตกสองวันติดแล้วนะครับตอนนี้ ลูกมีการเดี๋ยวเขาจะมีการชะงักนะครับเพื่อนๆฮะแบบนี้นะครับฝนตกทุกวัน ลำบากเลยนะครับคนปลูกนอกโรงเรือนก็ มันก็จะลำบากหน่อยนะ ฝนตกทุกวันนะครับ ผมก็จะเดินมาดูเช้าๆนี่มาเดินสังเกตลูกเมลอนนะ ดูตูดเขานะครับว่ามีหนอนหรือเปล่านะครับเพื่อนๆเดี๋ยวถ้ามีหนอนเนี่ยมันจะอันตรายนะเพื่อนๆหนอนนี่ก็ชอบมาเจาะใต้ตูดเหมือนกันนะครับนี่เจอแล้วเจอตัวแล้วนะครับ เพื่อนๆเห็นไหม เห็นหนอนไหม เนี่ยเห็นไหมหนอนนะครับเห็นไหม เนี่ยหนอน เอาออกเลยครับเขาแค่กินใบไม่เป็นไรนะครับกินใบ ให้เขากินใบครับกินใบแค่แค่กินใบ วันเดียวเท่านั้นนะครับเพื่อนเพื่อนผีเสื้อกลางคืน เขาจะมากินใบนะครับเราต้องสำรวจ ทุกเช้านะ สำรวจดูลูกดูอะไรเขานะครับ เพื่อป้องกันไว้ก่อนนะครับ ไอ้ลูกนี้หนักเลย ลูกนี้ก็ประมาณครึ่งโลนะครับ สองลูกนี้สวยนะครับ ไปได้ดี ฝนตกนี่ต้อง ฝนฟ้าเราห้ามไม่ได้นะครับ ตอนนี้ ผมก็ต้องมาไล่เช็คเขานะครับ เช็คตูดนะครับเดี๋ยวมีคุณหนอนนะครับคุณหนอน ลูกนี้ก็สวยนะครับเพื่อนๆลูกนี้ลายสวยแน่ๆลายก็สวยมาก สำรวจสำรวจตอนเช้า ไม่ให้มีคุณหนอนนะครับ คุณหนอนนี่ เดี๋ยวเจาะลูก กินใบไม่เป็นไร แต่เจาะลูกอย่างเดียวพอ ต้องไล่เช็คนะครับ ช่วงนี้ ฝนมา ฝนมากับ แมลงหนอน ไว้ลูกเดียวนี่ใหญ่ไวนะครับไว้ลูกเดียว เอาไว้สองลูกใหญ่ช้าหน่อยนะครับแต่ก็ใหญ่นะ ไปเรื่อยๆครับ คาวกำลังตามมานะครับคาว คาวเมลอน คาวเมลอนวันนี้อาจจะได้ผสมเกสรอยู่นะครับ ฝนตกไม่รู้จะติดหรือเปล่าครับนี่คาวมาแล้วคาว สองลูกนี่ครับ สองแล้วครับก็ตามมาเรื่อยๆนะครับคาวตั้งแต่ผมตัดข้อล่างๆไป เขาออกแขนงมาใหม่นะครับพวกคาว ออกลูกไม้เห็นนะครับ ก็จะได้ผสมเกสรนะครับคาวเมลอน เอาไว้เลยครับก็ตอนนี้กำลัง เดินดูนะครับเพื่อนๆ อย่าให้พลาดเลยนะครับ อย่าอย่าให้เขากินลูกอย่างเดียวนี่ไหมเจอแล้วกินลูกเห็นไหม เรียบร้อยเลยครับลูกนี้เห็นไหม นี่ครับคุณหนอน กินลูกนี้นะครับคุณหนอนนี่เจาะรูเลยครับ ฝนยังไม่มีแดดจะไม่มาด้วยเนี่ยโอ้ยังไม่เป็นไรครับยังไม่เสียหาย นี่ครับคุณหนอนฆ่าเลย คุณหนอน คุณหนอนนะไม่ยอด เอาไม่ไปกินยอดนะยอดสูง มากินนี่อย่างเดียวนะครับเจาะลูกใต้ตูดนะครับเพื่อนๆปลูกนอกโรงเรือนก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเพราะผมไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงไม่ใช้ยาฆ่าหญ้านะครับ ไม่ใช้ยาฆ่าเชื้อรานะเพื่อนๆ ข้าวที่ติดแล้วลูกนึงก็ลูกนี้นะครับ นี่มาแล้วนะครับข้าว เดี๋ยวได้ผสมเกสรนะครับวันนี้ฝนตกไม่เป็นไร ผมมีตัวช่วยครับ ผมมีน้ำยานี่เม แตงโมแฮปปี้แฟมิลี่ สามลูก นี้อันนี้หนึ่งต้นสองแขนงนะครับนี่อันนี้ติดแล้วนะครับ ส่งไปเมื่อวาน นี่ครับเดี๋ยวผสมอีกครับอีกอันหนึ่งนะครับนู่นข้างบน เดี๋ยวไล่ผสมอีกนะครับมีผมมีน้ำยานะครับน้ำยาผสมเกสรนะครับ น้ำยาผสมเทียมครับซื้อมาพร้อม ป้องกันหน้าฝนเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าไม่ติดนะครับน้ำยาผสมเกสร น้ำยาผสมเทียมนะครับเพื่อนๆก็ฝากกดติดตามผมด้วยนะครับผมบีทำไปเรื่อยๆนะครับ ถ้ามีอะไรคืบหน้ายังไงผมก็จะมารีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับ ตอนนี้ก็ฝนตกสองวันติดแล้วนะครับสวัสดีครับ